สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับ กับรายการเวลาแห่งโชค เรื่องเล่ามากมายที่อาจารย์ไปในแต่ละที่นะครับ มีมามากมายหลายสิ่งจนวันหนึ่งที่ได้เดินทางไปในวันออกพรรษาของปี สองห้าหกสี่ นี้นะครับ ที่ผ่านมานี้เอง ก็ได้เดินทางไปในสถานที่หนึ่ง ซึ่งเรียกกันว่าบึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬนะครับ ในภาพที่เห็นอยู่ณตอนนี้เนี่ยเขาเรียกว่าบรรยากาศยามเย็นของที่บึงสวยมากนะครับ เวลาตอนพระอาทิตย์ตก วันที่เดินทางไปถึงที่นั่นช่วงเย็นพอดีครับ จึงทำให้ได้มีไปเก็บภาพตรงนี้ที่บริเวณบึงโขงหลง เสร็จแล้วเนี่ยในวันรุ่งขึ้นเราจะเดินทางกันไปไหว้ปู่อือลือ ซึ่งปู่อือลือเนี่ยนะครับ อยู่ในสถานที่ที่มีอยู่สองส่วน ส่วนที่หนึ่งคือเป็นการตำหนักที่อยู่บนพื้นของวัดนะครับ กับอีกส่วนหนึ่งคือเป็นจุดที่ไหว้ปู่อือลือกลางน้ำ สิ่งที่ประทับใจที่สุดสำหรับที่บึงโขงหลงเนี่ยนะครับ ก็คือเรื่องของบรรยากาศ ตอนเช้าตื่นมาในวันนั้นนะครับ ตื่นมาตอนเช้าก็ได้เดินทางไปใส่บาตรหน้าโรงแรมเลยนะครับ โรงแรมที่เราเดินทางไปชื่อโรงแรมเรือนไทยนะ เป็นสถานที่ที่เหมาะสม แล้วก็เช้าตื่นขึ้นมาเราก็ได้ใส่บาตร แล้วก็เตรียมตัวทานข้าวทานปลาเรียบร้อยเสร็จก็เดินทางจะไปไหว้ปู่อือลือกันนะครับ นี่จะเป็นภาพบรรยากาศโดยรวมของบริเวณหน้าโรงแรม ประชาชนชาวไทยนะครับ ที่เวลาเดินทางไปกันก็จะตื่นแต่เช้ามาใส่บาตรแล้วเสร็จแล้วสิ่งที่เราประทับใจสุดเราไปเจอเจ้าของโรงแรมเรือนไทย ให้การสัมภาษณ์กับเราดังบทสัมภาษณ์ดังนี้ครับ
คือว่าคนท้องถิ่นเลยก็คือนับถือศาสนาพุทธหมดเลย
ค่ะที่นี่พุทธ
ใช่ไหมฮะ
พุทธ พุทธทั้งหมดค่ะ
อ๋อและอย่างที่เมื่อกี้เล่าถึงเรื่องศาลปู่อือลือคือยังไงนะฮะ
ศาลปู่นี่มีตั้งแต่บรรพบุรุษค่ะ
ครับ
แต่ก่อนมัน เขาเรียกว่าที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ
ฮะ
ของชุมชนที่นี่
อ๋อ
ถ้าทุกวันพระสิบห้าค่ำพ่อแม่เรานะคะ ตอนเป็นเด็ก เราก็จะเอาดอกไม้ธูปเทียนไปกราบที่ที่ศาล
เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงฮะแป๊บนึงนะโอเคอ่ะต่ออ๋อไปกราบที่ศาล
ค่ะแล้วทีนี้อันนี้เป็นคุณครูนะคะพอ
อ๋อ ฮะ
พอทุกปีเนี่ย
ฮะ
เดือนสามขึ้นสามค่ำ
ครับ
ของปฏิทินปี ปี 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 ปีไทยเนี่ยค่ะ
ฮะ
เขาก็จะมีพิธีบวงสรวงใหญ่ทุกปี
ที่ศาล
ที่ศาลเดือนสามขึ้นสามค่ำ
อ๋อ อ๋อ
วันนั้นน่ะ ทุกคนก็จะลงไปที่ศาลไปทำพิธีบวงสรวง
โดยใช้
โดย
ร่วม
โดยที่คะ
ร่วมพิธีใช่ไหมครับ
ร่วมพิธีค่ะ
แล้วแล้วตัวของบวงสรวง ก็คือของใครของมันหรือว่า
ของใครของเราค่ะ
อ๋อ
แต่ก่อนก็จะมี พวกเราก็จะเป็นแต่ก่อนยังไม่พัฒนาขนาดนี้
ครับ
มันจะหาผลไม้ขนมหวานยาก
ครับ
ก็จะเป็นไก่ เป็นหมูเขาเรียกว่าเหล้าไหไก่ตัว
ครับ
เหมือนเราจะไปบนบนท่านเนี่ย เวลาแก้บนเนี่ย เราก็จะใช้หัวหมูหรือไก่ค่ะ
ครับ
สมัยก่อนนะคะ
ครับ
ยังไม่เป็น ใหญ่ขนาดนี้ อันนั้นเฉพาะชุมชนพื้นถิ่นที่เป็นที่เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของเราเฉยๆ
อ๋อ อ๋อ ครับ
ค่ะแล้วทีนี้ นานมาแล้วโดยโดยโดยความศรัทธานะคะ
ครับ
คนต่างถิ่นก็เข้ามาหาเราที่นี่เนี่ยเกิดจากความศรัทธาของคนใน ท้องถิ่น ไม่ใช่เกิดจากที่อื่นมาทำให้
อืม คนท้องถิ่นศรัทธากันเป็น
โด่งดัง
ท ท ทที่ตั้ง
ใช่ค่ะเหมือนเหมือนทีนี้ถ้าเราเป็นนักเรียนสมัยก่อนถ้าเดือนสามขึ้นสามค่ำเนี่ย
ครับ อาครับ มายืน อืม
พวกเราก็จะ ไม่ไปโรงเรียนละค่ะ
อะฮะ
ก็จะไปอยู่ที่ศาล
อ๋อ
ชาวบ้านก็จะมาร้องรำทำเพลงกัน
อ๋อ
เหมือนมาเอากับข้าวแล้วมากินร่วมกันนะคะ
อ๋อ
ทั้งวันวันนั้นนะคะ อันนี้ก็คือสมัยก่อน
อ๋อ
ณ วันนี้ทีนี้คุณครูสอนอยู่ที่โรงเรียนใกล้ๆที่ศาล
อาจารย์สอนวิชาอะไรครับ?
สอนทุกวิชาค่ะ เป็นเป็นครูประถมค่ะ
อ๋อ เป็นครูประถมอืม
ค่ะ เด็กก็จะ ไม่ไปโรงเรียนนะคะ มาโรงเรียนค่ะ แต่เด็กก็จะมาไหว้ที่นี่
อ๋อ ครับ อืม แล้วโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยครับ การใช้ชีวิตของคนที่เนี่ยอะครับ ก็คือวันพระ ก็คือจะไม่ค่อยทำอะไรกันอยู่แล้วสมัยก่อน
สมัยก่อนสมัยนี้ถ้าถ้าถ้าชุมชนที่นี่ถ้าวันพระ
ครับ
เขาจะหยุดทำงานกัน เขาจะไม่ทำงานพวกก่อสร้างพวกเสียงดัง
แต่พวกที่ทำงานออฟฟิศหรือสอนหนังสือก็ยังคงทำอยู่อ๋อ
ก็ยังยังปกติค่ะแต่เขาจะยกเว้นพวกงานก่อสร้างงานอะไรที่เป็นเสียงดังเนี่ยค่ะ
ครับ
เขาจะไม่ทำแต่ปกติชีวิตก็ดำเนินตามปกติ แต่พวกก่อสร้างเหมือนอย่างเงี้ย
อืม
ก่อสร้างพวกที่ต้องใช้เสียงดังอะไรเนี่ยเขาจะไม่ทำกัน
อืม แล้วงานรื่นเริงประจำ ประจำตรงนี้มีไหมครับ แบบอย่างเช่น เอ่อ เป็นงานแห่อะไรสักอย่างหนึ่ง
มีค่ะที่เป็น signature เราเลยก็คือบุญบั้งไฟ
ที่นี่
ขบวนแห่ค่ะ โด่งดังระดับจังหวัดนะคะ บุญบั้งไฟค่ะขบวนแห่บั้งไฟ
อ๋อ แห่ในเมืองรอบเล็ก ๆ เนี่ยเหรอครับ?
เล็กๆนี่ค่ะ จาก จากจากต้นหมู่บ้านถนนเส้นนี้ก็ มารอบนี้ไปก็จะไปที่
แล้วไปจุดที่ไหนครับ?
ที่ที่ว่าการอำเภอค่ะ
อ๋อ จุดที่ตรงนู้น
ค่ะ ค่ะ
อืม แล้ว เอ่อ ปกติงาน
หลังจากที่ได้ฟังบทสัมภาษณ์จากทางอาจารย์ท่านเรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านเป็นครูภาษาไทย อยู่ที่บึงโขงหลงนะ เป็นครูที่ให้ความอนุเคราะห์เด็กๆโดยตลอดนะครับ และเมื่อท่านเกษียณอายุท่านก็มาเปิดโรงแรมเรือนไทยหนึ่งกับสองนะ เสร็จแล้วเรียบร้อยหลังจากนั้นเราก็ได้ใส่บาตรให้กับพระที่มารับบาตรตรงบริเวณนี้ หลังจากนั้นเราจะเดินทางไปสู่ศาลของปู่อือลือที่อยู่ในวัดนะครับ บริเวณด้านหลังเนี่ยจะมีมากมายตั้งแต่เศียรปู่รวมไปจนถึงพระคาถาพร้อมกับจุดที่เป็นบายสี โดยส่วนใหญ่นะครับ คนที่มาไหว้กันที่นี่เนี่ยจะถวายบายสีอย่างน้อยคนละหนึ่ง หนึ่งอันหรือสองอันแล้วแต่นะครับ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วจะถวายกันคนละประมาณหนึ่งอัน เพื่อมาตั้งจิตอธิษฐานขอพรจากปู่ นี่คือเป็นด้านในนะครับ เศียรที่เห็นอยู่ด้านหน้ากับรูปปั้นที่เป็นปู่อือลือที่อยู่บริเวณตรงกลางเนี่ยนะครับ เป็นที่กราบสักการะของคนโดยทั่วไปแล้วเคารพนับถือกันอย่างมากมาย จึงได้ทำให้เกิดปรากฏการณ์ที่ว่าคนไทยแห่แหนไปไหว้กราบสักการะ พระคาถาของปู่อือลือนะครับ เป็นพระคาถาที่สวดแล้วสามารถเสริมเงินทองให้กับบารมีให้กับตัวเองได้ ท่านใดที่สำลิดผลนะครับ ในสิ่งที่ตัวเองต้องการแล้วก็จะกลับมาไหว้กันอีกครั้งหนึ่ง โดยส่วนใหญ่จะบอกกล่าวปู่อือลือทางด้านเรื่องของ เกี่ยวกับทางด้านเรื่องค้าขายเงินทองไหลมาเทมานะครับ ที่เรียกสั้นๆว่าปู่อือลือชื่อเต็มชื่อพระนามเต็มของท่านคือพระคาถาเจ้าปู่อือลือนาคราชนะครับ นี่คือเป็นภาพตอนที่เราเดินทางไปที่ที่ศาลนะครับ แล้วผมนำคณะ ไหว้กราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปู่อือลือนะฮะ นี่ก็อีกเช่นเดียวกันนะครับ ก็จะเป็นมุมที่จะเห็นใครจะลองดูแล้วกันนะครับ ว่ามีอะไร เป็นพิเศษอยู่ในภาพบ้างตรงบริเวณมือผมนะครับ จะเป็นลักษณะเหมือนควันนะ ลองดูเอา อันนี้ก็เป็นพระอาทิตย์ทรงกฎ อันนี้ถ่ายตอนกลางวันนะครับ แต่ว่าผ่านเลนส์นะครับ จึงทำให้เห็นว่าเป็นพระอาทิตย์ทรงกฎแล้วอันนี้พระอาทิตย์ทรงกฎเนี่ย เป็นแรงอธิษฐานที่ทุกครั้งที่เวลาผมไปไหว้ตามที่ต่างๆ ก็จะขอให้เป็นปรากฏการณ์เพื่อให้คนได้เห็นคำว่าพลังงานของสุริยันจันทรา หลังจากเราไหว้ตรงในพื้นที่ของวัดเรียบร้อยเสร็จ เราก็จะมุ่งหน้าไปที่ศาลของปู่อือลือที่อยู่กลางแม่น้ำ การนั่งการเดินทางไปนะครับ จะต้องใช้เรือของชาวบ้านที่อยู่บริเวณนั้นนะครับ ในคณะของผมที่เดินทางไปองค์พราหมณ์นะครับ เป็นพราหมณ์ที่อยู่ในท้องถิ่น เป็นผู้ขับเรือและ นะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกันครับว่าข้างในมีอะไร เมื่อเข้ามาถึงบริเวณด้านในแล้วนะครับ ก็จะเห็นนี่คือเป็นรูปปั้นของรูปเหมือนนะครับของปู่อือลือที่อยู่บริเวณนี้แล้วก็พระพุทธพระนาคปรกนะครับ ตรงบริเวณนี้จะมีพิธีการไหว้บวงสรวงนะครับ
ติชั้นบาดาลใหญ่หนึ่งยมมาโลกหนึ่งป่าหิมพานต์หนึ่งมนุษย์โลก
ซึ่งการไหว้บวงสรวงในลักษณะนี้ที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็คือเป็นการถวายบายสีพร้อมเครื่องสักการะ
สุดจะเอ่ยพระนามได้ทวนทั่วยามัวชา พรามผู้น้อยเฝ้าคอยเจรจาโปรดมีเมตตานักเมตตามาเปิดบารมีในพิธีกรรมพิธีการของปู่อือรือ
อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะให้ลองดูก็คือหนึ่งคือ ควันของธูปจากลำแสงที่ส่องลงมาส่องตรงลงมาที่บริเวณโต๊ะ
ให้แก่ลูกหลานทุกคนทุกท่านณปรมพิธีแห่งนี้ทั้งสี่ทิศ
บวงสรวงเท่านั้นนะครับ ตรงบริเวณที่เรายืนอยู่ แล้วก็กราบสักการะขอพรบารมีส่วนใหญ่จะสำลิดผลจากการที่มาขอพรจากปู่
ทั้งแปดทิศ ทั้งสิบทิศ ด้วยเถิดพระพุทธเจ้าข้า
ทางผมเองก็เช่นเดียวกันว่าขอให้รายการเกิดขึ้นพร้อมกันกับได้พาประชาชนทั่วไปไปไหว้กราบสักการะปู่ในเร็วๆนี้ก็คงจะมีโปรแกรมไปต่อเนื่อง
วันทิตวาอาจาริยาปาทังบิสการิยา สัมพินทพยายังสัพพโทสัง
การอธิษฐาน
วินาสันติสิริ
นะครับ เมื่อเสร็จแล้วเสร็จแล้วก็จะเห็นนะครับ ก็จะได้มากราบสักการะ จากบารมีของปู่อือลือต่อไป นะครับ นี่ก็จะเป็นที่โต๊ะพระแท่นนะครับ ที่เวลาเรากราบสักการะถวายผลหมากรากไม้บายสีประจำดวงนะครับ ท่านใดนะครับที่สนใจจะเดินทางไป ไหว้ปู่อือลือกันนะ เร็วๆนี้ติดตามได้ทั้งในส่วนของเพจเวลาแห่งโชคนะครับ แล้วก็ YouTube จะมีทีมงานคอยตอบและให้ข้อมูลเกี่ยวกับการเดินทางไปในครั้งนี้นะครับ ท่านใดที่สนใจติดต่อภายในได้เลยครับ สวัสดีครับ